เพราะว่าเราจะไม่ไหนไปไหนนะคะ เราจะไม่พรากจากกันนะคะ นะคะ นี่เบิ่งเบิ่งเบิ่งตีนมัน โอ้ยเจ็บแห้งเจ็บตีนนี่ตีนนี่เออตีนนี่เออตีน ครับอืม โอ้ยโอ้ย โอ้ยเจ็บมาก ไหนเจ็บเบิ่งเบิ่งตีนมึงเบิ่งตีนเลย เบิ่งเลย ทำไมมันสลับกล้องไม่ได้ น่ะมันสั่นทีละ ถ้าว่าถึงเรื่องเจ็บ หืมมาหันบ่เจ็บ แต่เบิ่งเบิ่งอุ้ย มื้อเช้าไผเตะแม่ เว้ย นั่นล่ะเตะแม่มื้อเช้าบาปมันบ่ ไผบอกให้เตะแม่ พวกหลาเตะแม่มื้อเช้านั่นเลย อืม อืม โอ้เจ็บแม่ อ่ะเป่า เป่าเป่า อ่ะเป่าก่อนเป่าก่อนเป่าก่อนอ่ะเป่าเป่า ไหนเป่าให้ ไม่เป่าเอาไม่เป่า โอเค เศร้าแล้วเศร้าแล้ว อืม โอ้ กระเทยเอ้ย เจ็บแห้งโอ้ยเป็นลูกผู้ชายอย่าให้ ลูกผู้ชายมันต้องอดทน ลูกผู้ชายบ่ ลูกผู้ชายต้องอดทน ลูกผู้ชายต้องอดทนอย่าร้องไห้อย่างงอแงเจ็บเล็กน้อยอยู่ไกลหัวใจไม่ตายเข้าใจบ่ครับ น่ะมันสั่นติล่ะเฮ็ดหน้าสวยเบิ่งเก๊กสวยเบิ่ง เฮ็ดจั่งใดเฮ็ดจั่งซี้บ่ เออแอปสวยค่ะ เอ้ยแอปสวยค่ะแอปสวยค่ะแอปสวยแบบนี้แบบไหนคะ แอปสวยค่ะ <laughs> แอปสวยค่ะ แอปสวยทำหน้ายังไงคะเอาทำอย่างนั้นเหรอคะโอเค ทำยังไงอีกคะทำอย่างนั้นเหรอคะสองนิ้วเออทำแอปสวยค่ะ แอปสวยแบบนี้ใช่ไหมคะ เสียงรถใครมา เอาว่าหันบ่เจ็บได้ยินเสียงรถพ่อมาเจ็บเลย เจ็บแห้งโอ๊ยเอ๊ะโอ๊ย ต่างอย่าเวอร์ ใส่ บ่มี เฮ้ยเวอร์เวอร์ อ่ะแก้สวยก่อนแอปสวยก่อนค่ะ โอ้ย คือหลาย